ในวัยอย่างผมนะครับต้องดูแลสุขภาพเป็นอย่างมาก เพราะเราต้องดูแลนักกีฬานะครับ ต้องเอาใจใส่นักกีฬางั้นเราต้องดูแลสุขภาพเราให้ดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของข้อต่อและข้อเข่าของเรานะครับ นาวาอากาศโทเชือนศรีจุดานุครับรับราชการมาก็ตั้งแต่ปี 2529 นะครับตำแหน่งจ่าอากาศทหารสารวัตรนะครับกองพันสารวัตรทหารแล้วก็ได้ชั้นสัญญาบัตรในปี 25 บรรจุที่กรมสวัสดิการทหารอากาศนะครับแผนกส่งเสริมกีฬาแล้วก็ย้ายไปเป็นนายทหารสวัสดิการที่กรมโยธาทหารอากาศนะครับหลังจากนั้นก็ได้มาเป็นนายทหารหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการที่โรงเรียนนายเรืออากาศนะครับหลังจากเป็นหัวหน้าฝ่ายสวัสดิการโรงเรียนเรืออากาศแล้วก็ได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นนาวาอากาศโทก็อยู่กับ รองผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับเป็นนายทหารประจำรองผู้บัญชาการทหารอากาศปัจจุบันนะครับตำแหน่งประจำโรงเรียนนายเรืออากาศนะครับปัจจุบันเป็นผู้ฝึกสอนกรีฑาทีมชาติไทยนะครับในวัยอย่างผมนะครับต้องดูแลสุขภาพเป็นอย่างมากเพราะเราต้องดูแลนักกีฬานะครับ ต้องเอาใจใส่นักกีฬางั้นเราต้องดูแลสุขภาพเราให้ดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของข้อต่อและข้อเข่าของเรานะครับผมอยากจะฝากทุกๆคนนะครับที่อยากดูแลสุขภาพผมแนะนำเลยครับดีบูเน่ดีจริงๆครับดีบูเน่ ผมใช้แล้วได้ผลจริงจึงอยากบอกต่อครับ